ทีมชาติเวียดนาม U23 กล่าวหาว่าไทยเล่นสกปรก หวังผูกขาดเหรียญทอง 41% ในซีเกมส์ครั้งที่ 33 เพิ่งมีแถลงการณ์ที่น่าตกใจจากภายใน U23 เวียดนาม ไทยแสดงสัญญาณการเล่นสกปรก และกำลังพยายามผูกขาดเหรียญทองมากถึง 41% ในซีเกมส์ครั้งที่ 33 แถลงการณ์ดังกล่าวเปรียบเสมือนลูกศรที่พุ่งทะลุท้องฟ้าซีเกมส์ทำให้สื่อเอเชียร้อนระอุทุกนาที ทีมชาติไทย ซึ่งมีนักกีฬา 1,531 คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน ได้ตั้งเป้าเหรียญทองไว้ที่ 241 เหรียญ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สร้างความตกตะลึงให้กับทั้งภูมิภาค แหล่งข่าวจากทีม U23 เวียดนามกล่าวว่า ไทยกำลังส่งเป้าหมายที่ใหญ่โตอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไปยังเกือบทุกสหพันธ์กีฬา กีฬาสำคัญสำคัญมากมาย เช่น เรือพาย แคนู กรีฑา มวยไทย เซปักตะกรอ ฟุตบอล ล้วนตั้งเป้าที่จะกวาด หรือแม้กระทั่งผูกขาด มีรายงานว่าสมาชิกทีม U23 เวียดนามคนหนึ่งกล่าว ในการประชุมภายในว่าซีเกมส์ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของไทย การมีเป้าหมายเหรียญทอง 241 เหรียญนั้นมากเกินไป และเป็นการกดดันประเทศอื่นอย่างไม่เป็นธรรม ไม่เพียงเท่านั้น เจ้าหน้าที่กีฬาเวียดนาม บางคนยังแสดงความเห็นว่า ไทยกำลังทำให้ซีเกมส์กลายเป็นการแข่งขันเดี่ยว สิ่งที่ทำให้ทีม U23 เวียดนามยิ่งไม่พอใจมากขึ้นไปอีกคือ ประเทศไทยส่งกำลังพลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกมส์กระจายกำลังในกีฬาทุกประเภทที่สามารถคว้าเหรียญทองได้ ส่งสัญญาณว่าต้องทำลายสถิติที่เวียดนามสร้างไว้ในซีเกมส์ครั้งที่ 31 แม้กระทั่งข่าวภายในก็แพร่สะพัดว่ากีฬาบางประเภทมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงตารางการแข่งขัน และเงื่อนไขการจัดการแข่งขัน ซึ่งเป็นผลเสียต่อเวียดนามและอินโดนีเซีย ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะยิ่งทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับแผนการผูกขาดอันดับรวมของไทยมากขึ้น